เดลาโฮย่าออกมาสับคาเนโล โดยล่าสุดนั้นออสการ์ เดลาโฮย่าโปรโมเตอร์ Golden Boy ได้ออกมาโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเขาถึงคาเนโลว่าคาเนโลจะชกกับเอ็ดการ์ เบลังกามันเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่าเบื่อหน่าย พวกเขาพยายามขาย PPV ในราคา 90 ดอลลาร์และ 500 ดอลลาร์ขึ้นไป ต่อหน้าต่อตาหรือตอนนี้มันเหมือนการปล้นเพื่อจ่ายเงินเพื่อดูการชกของคาเนโลที่น่าเบื่ออีกครั้ง ซึ่งต้องชกจนหมดแรงกับคู่ชกที่ด้อยกว่ามาตรฐานเสมอ ออสการ์ เดลาโฮย่ากล่าวสำหรับทางเดลาโฮย่าและทางคาเนโล อัลวาเรซพวกเขาแยกทางกันในปี 2020 หลังจากเป็นหุ้นส่วนกันมาอย่างยาวนาน และทำกำไรอย่างมหาศาล ไม่ทราบว่าเดลาโฮย่ายังคงรู้สึกขมขื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม เขาจะไม่เข้าร่วมการชกของคาเนโลในไฟที่จะถึงนี้ โดยปัจจุบันออสการ์ เดลาโฮย่ากำลังทำงานร่วมกับเตอร์กิอาราซิกกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่พวกเขามีแผนเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนงาน UFC ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งทางออสการ์ เดลาโฮย่าก็แสดงจุดยืนว่าเขาจะเข้าร่วมในงานดังกล่าวแต่ไม่เข้าร่วมงานการชกของคาเนโลที่จะมีขึ้นก่อนนั่นเอง